นะก็ต้องเกาะรายการโหนกระแสเข้าไปนะใครมีคำถามก็พิมพ์มาเรื่อยๆนะครับเขาเป็นรายการอันดับหนึ่งในตอนนี้นะ เอ่อปัญหามันก็อยู่ตรงนะครับผู้เอาประกันภัยนั่นแหละ นะ ไม่ใช่แค่ชาวบ้านหรอกนะครับนักกฎหมายเองก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะว่าไอ้ตรงคำว่า ผู้เอาประกันภัยเนี่ยกฎหมายไปใช้คำว่าคู่สัญญาฝ่ายซึ่งตกลงจะส่งเบี้ยประกัน นะหลายคนก็เลยเข้าใจว่าคนเอาประกันเนี่ยนะครับ มันต้องเอ่อเป็นคนที่ส่งเบี้ยประกันนะแต่ความจริงมันต้องเป็นคนที่ตกลงทำสัญญาก่อนนะ มันก็มีปัญหาข้อเท็จจริงที่เถียงกันอยู่นะแต่ผมจะพูดเป็นหลักก็แล้วกันนะครับว่า เอ่อคนที่จะเอาประกันภัยได้เนี่ยนะครับจะต้องมีส่วนได้เสียในเหตุที่จะเอาประกันอ่ะอันนี้คือหลักสำคัญเลยนะอยู่ในมาตราแปดหกสาม นักศึกษากฎหมายเนี่ยทุกระดับชั้นเนี่ยนะ คือประกันภัยเนี่ยนะครับป.ตรีก็จะแยกไปวิชาหนึ่งใช่ไหม ถ้าเป็นเนเนี่ยที่ผ่านมานะเราก็จะไม่ได้ดูกันหรอกนะครับดูแต่ตั๋วเงินแต่ว่าสมัยที่เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยออกประกันภัยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แล้วไม่ออกเดียวๆด้วยนะ ออก <laughs> นะฮะปณีประนอมยอมความเข้ามาด้วยแต่ถ้าเป็นสนามสอบอัยการผู้พิพากษาเนี่ยนะครับประกันภัยก็มาเรื่อยๆนะครับอ่าฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ ทีนี้หลักก็คือการทำสัญญาประกันภัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประกันวินาศภัยนะหรือว่าประกันชีวิตเนี่ยมันจะมีหลักสำคัญก็คือผู้เอาประกันภัยเนี่ยจะต้องมีส่วนได้เสียในเหตุที่ประกันภัยไว้นะถ้าขนาดเอาประกันภัยไม่มีส่วนได้เสียนะครับสัญญานั้นเนี่ยไม่มีผลผูกพันอ่านักกฎหมายต้องระวังนะกฎหมายใช้คำว่าสัญญาเนี่ยมันไม่มีผลผูกพันนะกฎหมายไม่ได้ใช้คำว่าโมฆะหรือเอ่อโมฆียะนะฮะ เอาล่ะทีนี้ ถ้าเป็นปัญหาในข่าวเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของ การประกันชีวิต ถ้าเป็นกรณีทำสัญญาประกันชีวิตตัวเอง อันนี้ไม่มีปัญหาทำได้แน่นะครับเพราะว่าเราเนี่ยย่อมมีนะสิทธิในร่างกายในชีวิตของตัวเองนะครับและข้อสำคัญก็คือกรณีทำสัญญาเอาประกันชีวิตตัวเอง เราจะระบุใครเป็นผู้รับประโยชน์ก็ได้อ่าอันเนี้ยดูไว้ให้ดีเลยนะครับ เพราะผู้รับประโยชน์เนี่ยนะไม่ต้องเป็นทายาทไม่ต้องเป็นผู้มีส่วนได้เสียโอเคไหมนะเฉพาะผู้เอาประกันภัยเท่านั้นที่จะต้องมีส่วนได้เสียในเหตุที่เอาประกันภัยนะครับฉะนั้นที่เป็นปัญหาอยู่ในรายการในตอนนี้มันเป็นปัญหาว่านะฮะ คุณโต้งนะครับคุณโต้ง นะเป็นคนทำสัญญาเอาประกันชีวิตตัวเองนะแล้วก็ระบุ ชื่อคุณวัชรีเนี่ยเป็นผู้รับประโยชน์ นะหรือว่านะเป็นกรณีที่คุณวัชรีไปทำสัญญาเอาประกันชีวิตของคุณโต้งอ่า นะปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องดูนะครับว่าใครนะเป็นคนเอาประกันภัยกันแน่นะซึ่งคนเอาประกันภัยเนี่ยไม่ใช่แค่คนส่งเบี้ยนะ ต้องเป็นคนที่ตกลงทำสัญญาประกันภัย สมมุติว่าถ้าเป็นกรณีนะถ้าในข่าวนะสมมติถ้าเป็นกรณีที่ คุณโต้งทำสัญญาเอาประกันชีวิตตัวเอง นะแล้ว นะมีเงื่อนไขว่าถ้าคุณโต้งถึงแก่ความตายนะฮะ อันเนี้ยเขาจะระบุใครเป็นพระประโยชน์ก็ได้ นะระบุภรรยาน้อยก็ได้ นะระบุ บุตรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ได้นะระบุเจ้าหนี้ระบุลูกหนี้อันนี้ได้หมดเลยนะครับ ถ้าแบบนี้สัญญาประกันภัยนั้นมีผลผูกพันได้เพราะว่าเขามีส่วนได้เสียในชีวิตของตัวเขาเอง แต่ถ้าเป็นนะอีกฝ่ายหนึ่งนะถ้าเป็นฝ่ายของ คุณวัชรีเป็นคนทำสัญญาประกันภัยอันนี้มันจะเป็นปัญหาละ นะว่าเขาจะอ้างว่ามีส่วนได้เสียในชีวิตคุณโต้งอย่างไรนะ อ้างยากนะครับอ้างยากนะเช่นที่อ้างว่าเป็นภรรยานะครับหมายถึงว่าในทางของการเป็นผู้เอาประกันภัยนะถ้าเป็นพระประโยชน์เนี่ยเขียนฐานะอะไรก็ได้นะครับ ถ้าจะเป็นผู้เอาประกันภัยเนี่ยอันเนี้ยยากละ